เบิ่งนี่ อื้อหือ มะระขี้นก สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะ ในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องสู่ผู้สู่คนมากินเมนูต้มหอยหอมจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ ค่ะพี่น้องคะ กินแกล้มกับมะระขี้นกค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักอีเลิศเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จะมีผักสลัด แล้วก็มีแตงนำค่ะพี่น้องคะ หอยนี่จะเอิ้นว่าหอยหอม หรือว่าบางพื้นที่ก็สิเอิ้นว่าหอยขี้ลิงเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ละพื้นที่สิเอิ้นบ่คือกันค่ะพี่น้องคะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินหอยหอมต้มจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้องคะ ไปค่ะ บัดนี้จัดเลยค่ะ จิ้มจังซี่เลย นี่พี่น้อง เบิ่ง ต้มมาแบบหอมสมชื่ออีหลีค่ะ เบิ่ง กินได้หมดโตเด้อค่ะเด้อนี่ ขออนุญาตจิ้มแบบนี้นะคะ นี่ น้ำจิ้มของเราแบบ ขี้มันสิออกแบบว่าขมๆ แหน่จักหน่อยค่ะ แต่ว่าอันนี้นะ มันสิบ่ขมปานใด เพราะว่าหนูอันขูดมะพร้าวใส่ค่ะ ให้มันกินมะพร้าวเนาะค่ะเนาะ แล้วขี้มันก็ให้มันขี้ออกแบบเนี้ย นี่ มันก็สิออกแบบมันๆ แซ่บค่ะ หอยหอม หอมหอย <laughs> หอมสมชื่ออีหลีค่ะพี่น้อง จิ้มจังซี่เลย เบิ่งนี่ มะระขี้นก อันนี้ซื้อมาโลนึงค่ะ เป็นหอยป่า ขมๆ นิดนึง มีผักชีนิดนึง ก็จะเอามากินจิ้มแจ่วแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง นี่ เบิ่ง เสร็จแล้วค่ะ ผักอีเลิศ หอม น้ำจิ้มก็เฮ็ดเองคือเก่าค่ะ แซ่บๆ มันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันกินมะพร้าว เราขูดมะพร้าวแล้วก็แช่ไว้ประมาณ 2 คืนค่ะ รสชาติมันก็จะออกแบบว่ามันๆ ชิมแบบจั่งซี้เลยค่ะ ออกมาแบบนี้เลย มันจะมีฝาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ ตัวใหญ่ๆ เลย น้องบ่ได้มานำเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ เบิ่ง อื้อหือ ยั่วๆ มาก หอมสมกับชื่อค่ะพี่น้อง หอยหอม หอยขี้ลิง กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บค่ะ เสียงหมา หมาน้อยกัดกัน ผู้ใดบ่มักขี้มันก็เอาออกนะคะเนาะ แต่มันแซ่บดี อากาศเป็นอ้าวๆ ค่ะพี่น้อง ครึ้มมืดมื้อเด้มื้อนี้ บ่ค่อยสิมีแดด คือจั่งฝนสิตกนี่ล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็ยังบ่ตกอยู่ ดู จิ้มสิ อันนี้ต้องแบบว่า มันสิออกยามที่แบบว่าฝนตกแล้วก็ไปไต่เอายามกลางคืนเนาะค่ะเนาะ ฝนมันตกแบบเนี้ย ในป่า ซื้อมามื้อนี้ 150 ค่ะพี่น้อง อยู่ตลาด จั่งซี้ค่ะ ปกตินะมันสิขมกว่านี้ค่ะ แต่นี่คือแบบให้มันกินมะพร้าว มันก็เลยแบบบ่ค่อยขมปานใด แซ่บ ขี้มัน ตัวนี้ขี้มันบ่ค่อยออก เบิ่งพี่น้อง นี่ เบิ่ง ไหลออกมาว่าซั่น บ่ได้เอาซ้อนมาเนาะพี่น้องเนาะ อยากซดกิน บ่มีแดดนะคะ แต่ว่าฮ้อน แดดบ่ออกดอก แต่ว่าฮ้อน เบิ่งนี่ ออกง่ายดีคัก อันนี้ มันก็จะมีทั้งโตอ้วนแล้วก็โตที่บ่อ้วนเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่ได้แบบ บ่ถึงขั้นกับว่ามันน้อยเกินไป ฟุ้งนิดนึง มันสิมีน้ำ ต้มใส่ตะไคร้ใบมะกรูด หอมๆ ใส่เกลือแหน่จักหน่อย แซ่บ บ่ได้กินง่ายๆ เด้อค่ะนี่ หาไปไต่เอายามกลางคืน บ่ได้หลับบ่ได้นอน แต่นี่หนูซื้อเอา บ่ไหว ให้ไปหาเองบ่ไหวค่ะ อันนี้ก็บ่มีแสงค่ะ ยังบ่ฮอดแบบ 5-6 โมงแลงเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่มีแสง ครึ้ม เหงื่อแตก มื้อนี้สิแบบกินบ่ใส่ข้าวเด้อค่ะเด้อ อยากกินแบบหอยแบบจ้ำแจ่วแบบจุกๆ โอ้ กินสิพี่น้อง อยากกินเลยมันเปื้อน หอยหอมกิโลหนึ่ง เบิ่ง ออกมาแบบเป็นพวงเลย เวลากินอย่าลืมเอาฝามันออกนะคะ มันมีฝาด้วยนะ ลงว่างไว้หม่องนี้ <laughs> เปลือกหอย <coughs> นั่นแหละค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะบัดทีนี้ หอยหอมกิโลหนึ่งนะคะเนาะ กินไปแบบหลายเติบอยู่ค่ะ แจ่วก็จนแบบ แจ่วจนสิหมดค่ะ นั่นแหละค่ะ แซ่บหลายค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ